สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อเป็นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Mazda Cx-3 นะครับเป็นล้อตัว Minor Change นะครับเป็นลายก้านคู่นะครับก้านคู่แบบนี้ นะครับล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Mazda นะครับที่เป็นขนาด5รูนะครับมาตรฐานได้ทุกรุ่นเลยนะครับก็มีอะไรบ้างล่ะก็ Mazda 3 ใส่ได้ นะครับ CX-3 CX-30 CX-5 CX-8 นะครับได้หมดแล้วถ้าอนาคตข้างหน้ามีรถออกมานะครับถ้ามันเป็น5รูนะครับที่เป็น5รูมาตรฐานอยู่คุณก็เอาไปใส่ได้อยู่ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณไปเบิกใหม่ที่ศูนย์4วงก็เกินครึ่งแสน นะครับเพราะวงหนึ่งนี่หลักหมื่นนะครับซื้อร้านเราถูกลงเยอะได้ยางด้วย นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยาง ดันล็อปนะครับรุ่น Sport Max นะครับตัวนี้เป็นสเปค 215 55 18พอดีผมใส่ไว้เพื่อที่จะใส่กับรถ CX-30 ที่เป็นตัวใหม่นะครับสเปคยางตัวนี้จะตรงรุ่นเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตามาด้าอยู่นะครับตรงนี้ นะครับมาด้านะโลโก้เขา นะครับชัดเจน นะครับเป็นล้อขอบ18นะครับกว้าง7นิ้ว นะครับกว้าง7นะ ออฟเซ็ตตัวนี้นะครับอยู่ที่50นะครับออฟเซ็ต50นะครับ สวยงามนะครับล้อตัวนี้ นะครับ ถ้าในบรรดานะครับล้อขอบ18นะครับของ Mazda 5รูทุกตัวเลยนะ ผมให้ตัวนี้ติด1ใน3นะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับที่ลูกค้าถามหามากที่สุดนะครับในตอนนี้เลย นะครับสนใจยังไงทักมาได้นะล้อตัวนี้หายากนะครับบางเวลาเราหาของไม่ได้เลยไม่มี นะครับตัวนี้เพิ่งเทิร์นเข้ามาได้ใหม่ๆเลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ